สวัสดีค่ะ รองศาสตราจารย์เภสัชกรหญิง ดรสอนกนกวิมลมั่งคั่ง ภาควิชาเภสัชเวชและเภสัชพฤกษศาสตร์ คณะเภสัชศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เนื้อหาของรายวิชานะคะจะแบ่งออกเป็น สาม ส่วนด้วยกันค่ะ ในส่วนแรกนะคะจะเป็นเรื่องของบทนำค่ะ บทนำนี้เรามาเรียนรู้ว่าสารสกัดสมุนไพรคืออะไรก่อนนะคะ มีความสำคัญอย่างไร แล้วก็เป้าหมายของการเตรียมการสกัดเนี่ยเรามีเป้าหมายอย่างไรนะคะ แล้วก็สิ่งที่ต้องคำนึงถึงก่อนที่เราจะเริ่มทำการเตรียมสารสกัดค่ะ มีความสำคัญมากๆนะคะ ก็คือในเรื่องของการทบทวนวรรณกรรมก่อนนะคะ แล้วก็ตามด้วยกฎหมายที่เกี่ยวข้องว่ามีมากน้อยแค่ไหนนะคะ ในส่วนที่สองค่ะ เรื่องของการสกัดสมุนไพรค่ะ พอมาถึงการสกัดสมุนไพรแล้วนะคะ สิ่งที่สำคัญก็คือจะเรื่องจะมีเรื่องของการเลือกวัตถุดิบ การเลือกตัวทำละลาย แล้วก็การเลือกวิธีการสกัดให้เหมาะสมค่ะ part สุดท้ายนะคะ เมื่อทำการสกัดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราจะต้องทำข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับมาตรฐานของสมุนไพรนะคะ ว่ามาตรฐานของคุณภาพสารสกัดนั้น มีข้อกำหนดการทดสอบสารสกัดยังไงนะคะ แล้วก็มีหัวข้อที่ต้องทดสอบอะไรบ้างค่ะ ในส่วนแรกของบทนำนะคะ สารสกัดสมุนไพร สิ่งที่ควรทราบแล้วก็คำนึงถึงก่อนการสกัดสมุนไพรนะคะ มีความสำคัญมากเลย ต้องเข้าใจความหมาย นิยามความหมายนะคะ ของคำสำคัญต่างๆ ที่จะเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะคะ โดยสิ่งแรกนะคะ เรามีคำศัพท์ สาม คำนะคะ ที่มีความสำคัญก็คือคำแรกนะคะ herbal substances นะคะ คือสมุนไพรที่ไม่ผ่านการเตรียมสกัดค่ะ คำนิยามนี้นะคะ ใน สาม คำนี้เนี่ยเราอ้างอิงมาจาก European Medical Agency นะคะ หรือ อี เอ็ม เอ ซึ่งเป็นคำนิยามมาจากของ ทางทางฝั่งยุโรปนะคะ เรา ในประเทศไทยเนี่ยค่ะ มีการใช้คำศัพท์ที่เรามักจะอ้างอิงกับทางฝั่งยุโรปนะคะ ก็เลยใช้คำศัพท์นี้เข้ามา สอนก่อนนะคะ ก่อนที่จะเข้าไปถึงเรื่องของการสกัด นั้นสิ่งแรกนะคะก็คือ herbal substances ให้เรานึกถึงง่ายๆ ก็คือเรื่องของตัวสมุนไพรที่เอามาใช้เพื่อการเตรียมการสกัดนะคะ สิ่งนี้นะคะ ถ้าตามคำนิยามก็จะหมายถึงของทั้งหมดนะคะ หรือชิ้นส่วนบางชิ้นส่วนนะคะ ซึ่งคำว่าสมุนไพรเนี้ยมันรวมทั้งพืช เชื้อรา เห็ดนะคะ ไลเคน หลายๆอย่างเลยนะคะ แต่ keyword สำคัญก็คือจะต้องเป็นส่วนที่เรียกว่า unprocessed ก็คือไม่ได้ผ่านกระบวนการอะไรมาก่อนนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่เรียกว่าสมุนไพรที่ยังไม่ผ่านการเตรียมสกัดนะคะ หรือเราเรียกอีกคำหนึ่งก็คือวัตถุดิบสมุนไพรค่ะ อีกอันนึงนะคะ เป็นคำถัดมาก็คือ herbal preparations ตัวนี้ถ้าเทียบเคียงจะใกล้เคียงกับคำว่าสารสกัดนะคะ ก็คือการนำ herbal substances ตัวนี้เนี่ยนะคะ มาทำกระบวนการผ่านขั้นตอนนะคะ แล้วผ่านขั้นตอนการเตรียม สิ่งนั้นที่ได้มาก็จะเรียกว่าเป็นสารสกัด ซึ่งการเตรียมคำว่าการเตรียมตรงนี้เนี่ยค่ะ จะรวมถึงการสกัด การกลั่น นะคะ การแยก การแยกสาร การทำ fraction นะคะ แล้วก็การทำให้เข้มข้น พวกนี้เนี่ยนะคะ จะมีตัวอย่างให้ดูในลำดับถัดไปนะคะ คำสุดท้ายนะคะคือ medicinal plant ค่ะ ก็คือ เอ่อถ้าเทียบเคียงกับของเราในที่นี้ก็คือ herbal products นะคะ ตัว herbal product กับ medicinal product เนี่ยในเมืองไทยเราจะใช้คำว่า herbal products นะคะ เราก็จะเอา substance ก็คือในส่วนของทั้งที่เป็น herbal substance หรือนะคะ herbal preparations ตรงนี้ค่ะ สองตัวนี้สามารถนำผลิตนำมาผลิตให้ได้เป็นผลิตภัณฑ์ได้นะคะ ก็จะเป็นคำสุดท้ายที่เราเรียกว่า medicinal products หรือว่า herbal product ในที่นี้เนี่ยความแตกต่างของ medicinal product กับ herbal product ก็คือ ตัว medicinal product ของ อี เอ็ม เอ เนี่ยค่ะเขาจะหมายถึงผลิตภัณฑ์ที่เป็นเรื่องของยานะคะ ส่งผลต่อสุขภาพโดยตรงนะคะ แต่ในขณะที่ถ้าเราใช้ในกฎหมายของเมืองไทยจะเป็น herbal products herbal products เนี่ยจะหมายรวมถึงตัวผลิตภัณฑ์ที่เป็นอาหารเครื่องสำอางและยานะคะที่เข้าข่ายผลิตภัณฑ์สมุนไพรตามพรบของผลิตภัณฑ์สมุนไพรค่ะ เรามาดูนิยามคำศัพท์ของคำว่าสมุนไพรอีกทีนะคะคำว่าสมุนไพรเนี่ยหมายความว่าผลิตผลิตผลธรรมชาติที่ได้จากพืชสัตว์จุลชีพหรือแร่ที่ใช้ผสมปรุงหรือแปลสภาพเป็นผลิตภัณฑ์สมุนไพรนะคะ คือบางครั้งเนี่ยเราอาจจะมีความเข้าใจผิดนิดนึงว่าสมุนไพรเนี่ยหมายถึงแค่พืชเท่านั้นนะคะ แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยคำว่าสมุนไพรเนี่ยเรายังรวมถึงสิ่งมีชีวิตอื่นนะคะ แล้วก็ทั้งที่เป็น สิ่งที่เรามองเห็นได้แล้วก็ยังมองไม่เห็นนะคะ ก็คือในเรื่องของจุลชีพซึ่งเล็กมากๆนะคะ แร่ธาตุก็เกี่ยวข้องด้วยนะคะ ทั้งหมดนี้เนี่ยจะนำมาปรุงผสมรวมกันนะคะ แล้วเกิดเป็นผลิตภัณฑ์สมุนไพรขึ้นค่ะ คำว่าสารสกัดสมุนไพรนะคะ ในส่วนของการสกัดสมุนไพรเนี่ยอยากจะให้เข้าใจความหมายของคำว่าสารสกัดนะคะ เป็นสารเป็นคือคำว่าสารสกัดเนี่ยคือสารที่ได้มาจากการสกัดสมุนไพรด้วยตัวทำละลายนะคะ โดยที่เรามุ่งหมายให้มีหรือไม่มีก็ได้นะคะ ก็คือมุ่งหมายให้ได้สารเป้าหมายที่ต้องการอยู่ในสารสกัดที่ได้รับหลังการสกัด หรือเราจะแยกหรือแยกสารกลุ่มที่เป็นกลุ่มเป้าหมายที่ไม่ต้องการออกไปจากการสกัดก็ได้นะคะ บางครั้งคำว่าสารสกัดหลายคนอาจจะเข้าใจว่าเราสกัด แล้วเราจะได้ เก็บในส่วนที่เป็นสารเป้าหมายเท่านั้นนะคะ แต่ว่า ในทางตรงกันข้ามค่ะ เราทำสิ่งเดียวกันเนี้ยค่ะ คือการสกัด แต่เราสามารถแยกเอาสารที่เราไม่ต้องการออกไปจากสารสกัดของเราก็ทำได้เหมือนกันนะคะ ดังนั้นการที่เรามีวัตถุประสงค์ที่ชัดเจนของการผลิตตัวสารสกัดนั้นนะคะ เป็นสิ่งแรกที่เราต้องคำนึงถึงก่อนว่าเราต้องการอะไรนะคะ ในสารสกัดของเรา สารสกัดสมุนไพรเนี่ยเมื่อทำแล้วนะคะจะมีความเข้มข้นสูงนะคะในเรื่องของสารเป้าหมายที่เรากำหนดเอาไว้ เมื่อทำการสกัดเรียบร้อยแล้ว ปริมาณสารเป้าหมายที่อยู่ในสารสกัดนะคะจะมีปริมาณที่สูงกว่าสมุนไพรก่อนก่อนสกัด และก็สามารถทำให้เราควบคุมคุณภาพ ผ่านปริมาณสารเป้าหมายนี้ได้ง่ายกว่า ดังนั้นการที่เราผลิตสารสกัดเนี่ยจึงมีความสารสกัดของสมุนไพรเนี่ยจึงมีความแตกต่างจากวัตถุดิบตั้งต้นของสมุนไพรนะคะ ในแง่ของการที่เราได้มาซึ่งสารเป้าหมายที่มีปริมาณที่สูงกว่าก่อนสกัดนะคะ เป็นหลักเลยนะคะ นอกจากนี้นะคะ ตัวสารสกัดเองเนี่ยก็สามารถนำเราสามารถนำสารสกัดเนี่ยค่ะไปแยกให้เป็นสารบริสุทธิ์ได้ต่อไปด้วยนะคะ ดังนั้นการที่เรามีสารสกัดสมุนไพรเนี่ยค่ะจะเป็นประโยชน์นะคะ มากยิ่งขึ้นเมื่อเรามีวัตถุประสงค์ในเรื่องของการได้มาซึ่งสารเป้าหมายที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ